ครับ
เชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะ พวกเราทีมโยคอฟเฟสจากโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์แม่จันนะคะ วันนี้นะคะเราจะมานำเสนอการพัฒนาผลิตภัณฑ์กัมมี่เยลลี่จากเนื้อเชอรี่กาแฟสดค่ะ กัมมี่เยลลี่จากเนื้อเชอรี่กาแฟสดของเรานะคะ จะใช้กาแฟสายพันธุ์อาราบิก้า มีแหล่งเพาะปลูกอยู่ที่บ้านดอยช้างอำเภอแม่สรวยจังหวัดเชียงรายค่ะ จะเป็นการนำเอาส่วนเปลือกของกาแฟที่ได้จากกระบวนการผลิตเมล็ดกาแฟหลังเก็บเกี่ยวผลเชอรี่กาแฟที่สุกได้ที่ เพื่อนำเมล็ดข้างในของผลเชอรี่กาแฟไปผ่านกระบวนการผลิตเป็นเมล็ดกาแฟค่ะ ซึ่งยังเหลือส่วนเปลือกของเชอรี่กาแฟที่ไม่ได้ใช้งาน จะกลายเป็นขยะปริมาณมากค่ะ ในส่วนของเปลือกกาแฟหรือเปลือกเชอรี่กาแฟนั้นมีสารสำคัญหลายชนิดได้แก่คาร์โบไฮเดรต โปรตีน แอนโทไซยานิน โพลีฟีนอล และคาเฟอีนค่ะ เราจึงได้เล็งเห็นความสำคัญในจุดนี้ค่ะ จึงได้นำเปลือกกาแฟ มาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์กัมมี่เยลลี่ที่สะดวกต่อการรับประทาน และพกพาง่าย แถมยังมีประโยชน์ในด้านการต้านอนุมูลอิสระ และยัง ป้องกันโรคเสื่อมต่างๆค่ะ
จุดหลักของเรานะครับ ก็จะเป็นเปลือกเปลือกเชอรี่กาแฟใช่ไหมครับจากการทบทวนเอกสารทางด้านคุณค่าสารอาหารของผลเชอรี่กาแฟสดนะครับ จากการวิจัยต่างๆนะครับพบว่ามีคุณค่าทางโภชนาการดังนี้นะครับ มีปริมาณคาร์โบไฮเดรตอยู่ที่ สี่สิบห้าถึงแปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีปริมาณโปรตีนอยู่ที่ สี่ถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีปริมาณไขมันอยู่น้อยมากครับคือ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีปริมาณแร่ธาตุอยู่ที่ หกถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และมีปริมาณคาเฟอีนน้อยกว่า สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีสารฟีนอลิกและก็มีฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระด้วยครับ ซึ่งสารต้านอนุมูลอิสระนั้น ช่วยในการช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งลดภาวะอาการอัลไซเมอร์ และช่วยป้องกันโรคเส้นเลือดสมองตีบและโรคหัวใจด้วยครับ
ค่ะเรานะคะได้นำผลเชอรี่กาแฟสดมาพัฒนาเป็นกัมมี่เยลลี่เพื่อลดปริมาณขยะที่เหลือทิ้งจากกระบวนการคัดแยกเมล็ดกาแฟ โดยเราได้ศึกษาจากงานวิจัยจำนวน สาม งานวิจัย เพื่อหาสูตรต้นแบบและนำไปทำเป็นสูตรผลิตภัณฑ์ของเราเองค่ะ โดยในช่วงแรกนะคะ เราได้นำน้ำเชอรี่กาแฟสดมาทำการทดลอง แต่มันมีกลิ่นเหม็นเขียว เราจึงนำน้ำมะเกียงมาช่วยลดกลิ่นเหม็นเขียวนั้นค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นปริมาณการหา อัตราส่วนของน้ำกาแฟสดกับน้ำมะเกียง โดยการควบคุมปริมาณเจลาตินและน้ำตาลทรายขาว เพื่อหาอัตราส่วนที่เหมาะสมค่ะ โดยสูตรแรกนะคะ เราใช้น้ำมะเกียงกับน้ำกาแฟในปริมาณ แปดสิบต่อ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สูตรที่สองค่ะ เราใช้น้ำมะเกียงกับน้ำกาแฟในปริมาณ ห้าสิบต่อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สูตรที่สาม เราใช้น้ำมะเกียงกับน้ำกาแฟในปริมาณ ยี่สิบต่อ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และสูตรที่สี่ เราใช้น้ำกาแฟแบบเพียวๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากนั้นเราก็ หาอัตราส่วนที่เหมาะสมแล้วเราได้นำสูตรทั้งหมดมาทำการทดลอง เพื่อหาสูตรต้นแบบโดยวิธี Nine Point Hedonic Scale นะคะ โดยเราใช้ผู้ทดสอบทั้ง แปดสิบ คนค่ะ แล้วได้ผลการยอมรับทางประสาทสัมผัสว่าสูตรที่ สาม นั้นเป็นสูตรต้นแบบในการทำผลิตภัณฑ์ของเราค่ะ โดยมีค่าเฉลี่ยมากที่สุดด้านกลิ่นค่ะ โดยสูตรที่ สาม ของเรานะคะ เราใช้น้ำมะเกี๋ยงกับน้ำกาแฟในปริมาณ ยี่สิบต่อ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ที่เราเลือกเพราะว่า สูตรแรกกับสูตรที่สองนะคะ มีกลิ่นมะเกียงเอ่อกลิ่นมะเกียงยังกลบกลิ่นกาแฟอยู่ค่ะ และสูตรที่สี่ค่ะ ก็คือมีกลิ่นเหม็นเขียวค่ะ
ครับนี่ก็จะเป็นปริมาณของผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการศึกษาจากสูตรต้นแบบมานะครับ เพื่อจะมาหาสูตรผลิตภัณฑ์ครับ โดยที่สูตรทั้งสี่สูตรจะมีปริมาณน้ำมะเขือน้ำมะเขียง น้ำกาแฟ และน้ำตาลทรายขาวเท่ากันนะครับ คือสูตรที่หนึ่งและทั้งสี่สูตรนะครับ จะมีปริมาณน้ำมะเขียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปริมาณน้ำกาแฟ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และปริมาณน้ำตาลทรายขาว หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ผงเจลาตินในแต่ละสูตรของเราจะไม่เท่ากันนะครับ ก็คือสูตรที่หนึ่งจะมีปริมาณ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ สูตรที่สองจะมีปริมาณ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ สูตรที่สามจะมีปริมาณ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ และสูตรที่สี่มี สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนเหตุผลที่เรานั้นต้องเปลี่ยนแปลงปริมาณผงเจลาติน คือเราต้องการหาความนุ่มความหนืดที่เหมาะสมสำหรับผลิตภัณฑ์มากที่สุดครับ ครับ นี่ก็จะเป็นผลการทดสอบประสาทสัมผัสจากผู้ทดสอบทั้งหมด แปดสิบ คนครับ พบว่าสูตรที่หนึ่ง สูตรที่สอง สูตรที่สามยังมีความเหลวครับ แต่สูตรที่สี่มีความนุ่มความหนืดพอดีครับ และได้รับการยอมรับมากที่สุดจากทั้งสี่สูตรด้วยครับ
ค่ะแนวทางการต่อยอดเจลลี่คอฟฟี่ของเรานะคะ กลุ่มผู้บริโภคของเราคือกลุ่มนักเรียนและวัยทำงานค่ะ เพราะผลิตภัณฑ์กัมมี่เยลลี่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง ส่งเสริมภูมิคุ้มกันในร่างกาย และตรงตามสมัยใหม่สำหรับผู้ที่รักสุขภาพค่ะ ราคาผลิตภัณฑ์จะอยู่ที่ สิบสอง บาทต่อ ห้า ชิ้นนะคะ ตกอยู่ชิ้นละประมาณ สอง บาทค่ะ ในส่วนของราคาเราคิดจากต้นทุนผลิตภัณฑ์ ต้นทุนผลผลิตพวกเจลาตินน้ำตาลทราย น้ำมะเกี๋ยงที่เรานำมาใช้ในการผลิตผลผลิตค่ะ รูปแบบบรรจุภัณฑ์จะบรรจุในถุงพลาสติกต่อหนึ่งชิ้นขนาดพอดีคำค่ะ ช่องทางการจำหน่ายมีหลายช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางไลน์ ทางเฟซบุ๊ก รวมไปถึงร้านกาแฟดีดอยของโรงเรียน และต่อยอดทางอีคอมเมิร์ซค่ะ
ขอจบการนำเสนอค่ะ
ครับ ขอบคุณเอ่อศึกษาสงเคราะห์แม่จันมากเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีอีกอันนะครับแบบว่าเอ่อค่อนข้างจะเป็น scientific เหมือนกันนะ ก็คือเราก็มีลำดับขั้นตอนแล้วก็มีการ vary ทีอ่าตัวแปรต้นทีละครั้งนะครับทำให้อ่าค่อนข้างที่จะเป็น fair game ในการทดสอบต่างๆนะครับผมโอเคใช้ได้เลยนะครับ มีคำถามนะครับจากทางอาจารย์ไหมครับ อาจารย์ปาแล้วกันครับ ขึ้นในฐานะเป็นอาจารย์ที่ปรึกษานะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับงานชิ้นนี้ของทีมครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ทุกท่านนะคะ ก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะคะ แล้วก็ชื่นชมอาจารย์นฤมลมากๆเลยนะคะ ที่ท่านได้กระตุ้นเด็กนะคะ ให้เด็กได้เข้ามาร่วมนะคะในในงานครั้งนี้นะคะ แล้วก็อาจารย์ก็จะถ่ายรูปความคืบหน้ามาให้ดูทุกครั้งเลยนะคะ ว่าวันนี้ทำอะไรวันนี้ทำอะไรนะคะ แล้วก็ อาจจะมีอุปสรรคหน่อยตรงที่ว่าเป็นโรงเรียนประจำค่ะเขาจะมีเวลาว่าเวลาเข้าหอพักเวลาทานข้าวการที่จะมารวมตัวกันแต่ละทีก็จะค่อนข้างยากหน่อยนะคะ ก็ขอชื่นชมอาจารย์มากๆนะคะ ส่วนจะมีการฝากไว้ให้คิดนิดหน่อยนะคะลูกกลุ่มนี้นะคะ ก็คือในเรื่องวัตถุดิบเนื่องจากว่า ผลเชอรี่กาแฟเนาะมันเป็นตามฤดูกาลใช่ไหมคะ อ่าแล้วเวลาที่ถ้าหนูจะจัดจำหน่ายหนูตั้งเป้าว่าจะขายในร้านสากเอ่อไม่ใช่สากล ร้านกาแฟใช่ไหมคะของโรงเรียนเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นฤดูกาลที่มันไม่มีผลกาแฟหรือมะเกียงเนี่ยค่ะก็อยากให้หนูลองคิดว่าเราจะใช้วัตถุดิบอะไรนะคะทดแทนในการทำเยลลี่นะคะเพื่อฟีดเข้าสู่สหกรณ์ของหนูเนาะไม่ให้มีการขาดเขาเรียกอะไรขาดช่วงนะคะเวลาที่เด็กๆอยากจะมาซื้อเยลลี่นะคะก็จะฝากไว้ตรงนี้แล้วก็ถ้ามีโอกาสก็อยากให้หนู เอาผลิตภัณฑ์ของหนูค่ะไปตรวจสอบคุณภาพด้านกายภาพเคมีหรือจุลินทรีย์เนาะในในอนาคตนะคะถ้าเราอยากจะวางขายนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือถ้ามีโอกาสในในอนาคตนะคะก็อยากให้ศึกษาอายุการเก็บรักษาเยลลี่นะคะเวลาที่เราวางขายในเชลฟ์นะลูกเนาะอ่าเราวางได้นานกี่วันกี่เดือนนะคะและถ้าเกินเวลานั้นมันจะเริ่มเสื่อมเสียคุณภาพแล้วใช่ไหมลูกหนูก็ต้อง
ใช่ใช่ค่ะ ตอนนี้คือขึ้นราแล้วค่ะอาจารย์
นี้ออกมา
เราศึกษาเรื่องนี้เลยค่ะ
ไปแล้ว ไปแล้วครับ
ไปแล้ว
ใช่ค่ะ
ไปเรียบร้อยแล้วครับ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็คือกาแฟกำลังสุกสวยเลยค่ะ
ดังนั้น
ตอนนี้ดอยช้างก็ไอเนื้อเชอร์รี่เนี่ยมันจะปริมาณจะเยอะกว่าไอตัวที่อยู่ข้างล่างเพราะความเย็นหรืออุณหภูมิหรือว่า ลักษณะทางกายภาพของมันเนี่ยจะโอเคมากๆเลย แล้วช่วงนี้เราก็เลยคิดว่าเราจะฟิตเก็บไว้ คือคือคือเราจะพัฒนาไอ้ตรงตรงนี้แต่ว่าเราติดตรงที่ไอ้ไอ้ตัวนี่แหละค่ะ
อืม
มันเก็บไว้ไม่ไม่นาน
อย่างอย่างที่เคยแนะนำอาจจะใส่อะไรนะคะตัวปรับกรดใช่ไหมคะให้มันต่ำกว่า สี่จุดหก เนาะค่ะอาจจะเป็นพวกเชื้อรามันจะไม่ขึ้นเดี๋ยวจะลองทดลองดูค่ะแล้วก็ลองทดสอบ
ครับ
เอาเมื่อเกียง
ประสาทสัมผัสว่าความเปรี้ยวระดับไหนเขาชอบอย่างเงี้ยค่ะลองทดลองไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะก็
ครับ
จะจะฝากไว้ประมาณนี้นะคะก็ขอเชิญอาจารย์นะคะท่านอื่นได้คอมเมนต์และให้คำชี้แนะเด็กๆนะคะเพื่อให้เขาได้พัฒนาต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับของมีมีหนึ่งจุดครับนิดเดียวฮะอ่าลองอยากอยากฝากทางทีมนะครับลองดูเรื่องไอ้เปอร์เซ็นต์นะครับ เนาะตะกี้เห็นว่าไอ้คำนวณตั้ง base ยังไงอะครับเรื่องเปอร์เซ็นต์ว่าใช้น้ำมะเกี๋ยงยี่สิบเปอร์เซ็นต์อ่าไอ้ตัวเชอรี่กาแฟห้าสิบไอ้แปดสิบหรืออะไรเงี้ยน้ำตาลไปร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยคือเบ็ดเสร็จมันรวมกันแล้วมันมันมันกลายเป็นเหมือนสองร้อยกว่าสามร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ครับซึ่งจริงๆไอ้ตรงนั้นนะเปอร์เซ็นต์ที่เห็นเห็นในสไลด์เนาะต่างกันแค่ ตราส่วนหรืออาจต่างกันที่เปอร์เซ็นต์ของเจลาตินเองสามสอง สามสี่ สามหก สามแปดโดยประมาณนะครับอันนี้อันนี้อยากให้ลอง
ค่ะ
เข้าใจครับว่าน่าจะทำถูกแหละครับแต่เรื่องการนำเสนออาจจะเสนอในการ base on เรื่องเปอร์เซ็นต์ผิดหรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวลองดูฮะเนาะฝากฝากนิดนึงครับ
ครับผม
อาจารย์อาจารย์คะจะถามหน่อยว่าไอตัวที่มันปรับ พี เอช ให้มันต่ำกว่า สี่จุดหก เนี่ยเราจะสามารถใช้ตัวไหนแล้วก็มันจะจะจะทำให้ตัวคุณภาพของผลิตภัณฑ์เราเรายาวอะค่ะอาจารย์ช่วยแนะนำหน่อย หรือว่าจะเปลี่ยนพวกที่ถ้าไม่ใช้มะเกียงเป็นผลไม้อย่างอื่นได้ไหมที่มันมี พี เอช ต่ำกว่ามะเกียงนี้ได้ไหมคะ
อาจอาจจะต้องใช้โซเดียมเบนโซเอตไหม
สารเคมี
โซเดียมเบนโซเอต
กรดซิตริกก็ได้นะครับใช้ในปริมาณน้อยอันนี้จะช่วยช่วยได้ทั้งยืดอายุเนาะช่วยได้ทั้งการลดพี
กรดซิตริก ค่ะ
เอช นะครับ
อ๋อค่ะค่ะ
ลองดูค่ะสด
แต่แต่ผลิตภัณฑ์สุดท้ายอาจจะออกมาในรสชาติ เขาเรียกไงอ่ะอาจจะเปรี้ยวนิดนึงอาจจะต้องลองดูครับต้องต้องเวทเวท
ที่หอย
หมายหมายถึงว่าปริมาณใส่นี่ประมาณปริปริมาณนี่เราสามารถค้นหาทาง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 อินเทอร์เน็ตได้ใช่ไหมคะอาจารย์ว่าปริมาณที่เราใช้พวกกรดอะซิติกอะไรพวกนี้เนี่ยใช้ปริมาณเท่าไหร่หรือว่าเราต้องทดลอง
อัตราส่วนของการใช้กรดซิตริก อ๋อ มี มีมาตรฐานกฎหมายอาหารอยู่แล้วครับว่าการใช้
อ๋อ
food additive พวกนี้ครับเขาจะกำหนดว่าใช้ไม่เกินเท่าไหร่หรือใช้ในปริมาณเท่าไหร่ครับผมอันนี้อันนี้สามารถค้นหาได้เลยครับมีมีตามเน็ต
กฎหมายอาหารกฎ ค่ะ
อยู่แล้วฮะ
ค่ะขอบคุณท่านอาจารย์มากๆค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ไปชวนอาจารย์พานมามาอาอาจารย์มาเที่ยวดอยช้างกันนะคะ
เที่ยวเชียงราย
อ๋อครับความยินดีเลยฮะ
ค่ะ
เพิ่งเห็นว่ามีรีสอร์ทเปิดใหม่ด้วยที่ดอยช้างเห็นเขาถ่ายรูปกันมาเยอะแยะ
รอ
ใช่ตอนนี้ก็คุย
เลย
ทามอนฮะทามอน
กับ คนคนที่เป็นต้นแบบเจ้าของไร่น่ะคนนี้เนี่ยเป็นศิษย์เก่าที่นี่ด้วยแล้วก็เขาก็
อ่า
อ๋อ
เชิญชวนขึ้นไปอยู่ข้างบนที่แบบว่าไปดูที่ไร่กาแฟจริงๆแล้วก็ไปเก็บตัวผลผลิตจริงๆแต่แต่ตรงนี้นี่ยังยังยังกลัวในเรื่องโควิดก็ยังยังไม่ได้เอาเด็ก ไปพื้นที่จริงขอเขาส่งแค่วัตถุดิบมาให้อะค่ะ ถ้าได้ไปจริงๆนี่จะขอเชิญทางอาจารย์ด้วยนะคะ
<laughs> ได้เลยค่ะขอบคุณ
คุณครูครับคุณครูครับ
ค่ะ
ค่ะ
คุณครูครับ เมื่อกี้ตรงกรดอะครับคุณครูอาจจะเลือกใช้น้ำมะนาวดูก็ได้นะครับเพราะว่ามันก็ได้กรดจากตัวมะนาวแล้วก็อาจจะได้
ค่ะ
flavor ของน้ำมะนาวด้วยนะครับมันก็เป็นธรรมชาติดีด้วย
มะนาว
อาจจะเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งว่าอาจจะเป็นใช้กรด
ค่ะ
เอ่อซิตริกหรือว่าจะใช้น้ำมะนาวสดดูก็ได้ครับ
ใช้ใช้ใช้อีกอันหนึ่งได้ไหมคะอาจารย์จะมันเปรี้ยวมากเลยแต่แต่ว่ายังไม่ออกนะแต่พัฒนาเป็นเรื่องคือ บ้านเราเรียกว่าอะไรลิ้นจี่เล็กอะค่ะเราเรียกว่าหมอคอแลนนะคะมันจะเปรี้ยวมากค่ะอาจารย์เปรี้ยวยิ่งกว่ามัน
อ๋อก็ ต้องต้องลอง ต้องลองดูครับแต่ว่าอาจจะ
ต้องวัด
ค่ะ
ต้องใส่น้อยๆแล้วก็ลองลองลองเช็ค พี เอช แล้วก็ชิมดูอะครับ
ค่ะค่ะแต่อยู่ช่วงระหว่าง สี่จุดหก ใช่ไหมคะที่จะรักษาคุณภาพให้มันยาวนานขึ้น
ต่ำกว่า
S อะค่ะ
สี่จุดหกค่ะ
ต่ำกว่าต่ำกว่า สี่จุดหก
ต่ำกว่าใช่ไหมคะ
ก็ดีแต่ว่าต้องดูรสชาติด้วยครับ เพราะว่าถ้าต่ำมากๆรสชาติมันก็อาจจะเปรี้ยวไป
หมาย หมายถึงสี่จุดหกนี่คือ อ่าสารละลายที่ผสมกันหมดแล้วใช่ไหมคะอาจารย์ โอเคค่ะ เข้าใจตามนั้นขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณอาจารย์ทุกท่านเลยนะครับ อีกหนึ่งทีมครับยังไม่หมดนะครับ อีกหนึ่งทีมนะครับ ที่เมื่อกี้ติดขัดนิดนึงราชานุเคราะห์ห้าสิบสามนะครับ พุดดิ้งเครือหมาน้อยตอนนี้พร้อมไหมครับ สถานการณ์ดีขึ้นไหม
ชัดขึ้นไหมคะอาจารย์
โอเค ตอนนี้ชัด <laughs> อ้าว